PUBG ไม่โอ้ คือ โน
โอ้ยหินหิน
เพิ่งเริ่มอ่ะเฮียพวกมึงยิงกันแล้วอ่ะ
ยิงกันเองไอ้เหี้ย
โอ้ขวามึงมีนั่งเลย
หรือว่า
นี่หลังกำแพงนี่
เฮีย
นี่ไง
ล้างแค้นให้ล้างแค้นให้
สวย ไอซาร่าทีเฮดแม่คนไทยมันยิงคนไทยกันเองแล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
<laughs> อะไรกันวะ
ว่า
กูยิงอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยิงกูอ่ะ
เออ
<laughs> คือทำอะไรได้ล่ะเนี่ย
อ๋ออ๋อ ไม่ตายหรอกนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ต่อยเกมนี้มันจางยังวะ จางกูบอด
ดิเอาดิเอาดิกูคุมปืนจนเมาส์กูตกอ่ะไอ้เหี้ย
โรจิเทคไม่ใช่เหรอปาล์มแพงนะ
อุ้ย
แพงนะของแพงด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจยิงไม่ตายยังไงวะ
ตามหน้ามันมีคนนึง
ไหน ไม่มี
หายไปแล้ว แล้วมันยิงกู
กูตายแล้วกูยิงแล้ว
อ๋อเหรอ
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วตัวเนี้ย
หมอบหลบนะเมื่อกี้ เฮ้ย
เออก็นั่นไง
ด่านเฮียนี่
โอ้ไอ้เหี้ยปืนยกขึ้นเฉย เอาดิเอาดิ
กูเดินติดอ่ะกูเดินติดทุกอย่างเลยหินที่ตีนกูอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วหน้ามึงเมื่อกี้
เออ โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มันแบบมันมีอะไรที่แบบเดินเกะโอ้โหไงล่ะ
ป้าพี่ก็ศูนย์
ไงล่ะไอ้เหี้ยระเบิดมาจากไหนล่ะ ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำ
มึงเชื่อไหมว่ากูแบบ
อยู่ดีก็ขึ้นสวรรค์
เดินติดอ่ะกูเดินติดเยอะมากทุกอย่างอ่ะไอ้เหี้ย ไงวะ
ติดกีดขวางเยอะเกิน
เออ
อืมวางระเบิดบ้าง
กูบางทีกูพยายามมูฟหนีนะไอ้กูติดหินกูยืนนิ่งนะอุ้ยอุ้ย
ป้าพี่ก็ศูนย์
โอ้โห
เดี๋ยวกูช่วยมึงเดี๋ยวกูไป cover มึง
เท่มากป้า
เหี้ย
กูเก็บระเบิดมาละเก็บระเบิดจากศพระเบิดแม่ง
โฮโลไม่งใหญ่กาวะ
มึงมันดักหน้าจุดเกิดกูเลยอ่ะกูออกไม่ได้ เชี่ยจริงดิแล้วกูก็ดรอปมากูเกิดที่เดิมแบบเนี่ย
โอ้โหโอ๊ค
อืม
อะไร
เดี๋ยวกูกูกูออกไม่ได้
แตก
ล้างแค่เอง
โอ้กูเกิดมาก็เจอคนเจริญ
นี่ไง ปืนโกงปั๊บปืนโคตรโกงเลย
มันดีดไหม
ไม่ดีเลยเว้ยหรือคิดเองก็ไม่รู้
คิดไปเองคิดไปเอง
มึงกูออกไม่ได้เลยไอ้เหี้ยกูโดนซ้ำอยู่ที่เดิมอ่ะทำไมกูเลือกเกิดไม่ได้หรอ
ไม่ได้โอ้ภาพพี่ก็สุนโคตรดีเลยป่ะเก็บเสียงไอตัวด้วยมามามี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย ตายตายตายไม่ตายตายตายไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้ไม่รู้ปืนกูเท่มากเมื่อกี้แต่หายไปแล้วว่ะ
กูอะไรก็ไม่รู้กูยิงใครไม่ได้เลย
แม่งล้มอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไปเลยเหรอจะไปเลยเหรอ
กูคิด
เอาขวามาเอาขวาเอาขวา
โอ้โอ้โอ้ขวายิงกูโอ้จะแตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ
หน้ามึงหนึ่งตัวกระโดดมาหน้ามึงหนึ่งตัว
อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยสองตัวไอ้สัตว์
อยู่ซ้ายมือมามันหลบอยู่หลังหินคืออะไรนี่คิดว่ายี่สิบแต้มแล้วปาล์มยี่สิบสองละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ลิกตัวอยู่หลังมันลิกลิกนั่งมี
ไม่แล้วล่ะ
ไอ้ลิโคตรก๊อตอ่ะไอ้เหี้ย
สวย ลิกทำได้ดีมากลิกเนี่ยฝีมือมาใช่ไหม
มามาเฮียอะไรล่ะไอ้สัสเพิ่งจะไม่ได้ยิงตัวสองตัวในกูเนี่ย
เฮ้ยด้านหลังเหรอโอ้หลังจริงด้วยโอ้กูติดเหี้ยอะไรอ่ะเบอร์ห้าเพื่อนหลังกูแตกด้วยเลยไงล่ะคนจากไหนวะโอ้ยน้อง
ไอ้เหี้ยกู reload อ้อ
เออตายตายกูแก้แค้นกูแก้แค้น
สวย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 
อื้อหือแตกเวน
เชื่อมตาน่ะนี่ไง
เป็นไงเดินที่โล่งกันนะเอ้ยไม่โล่งว่ะเหี้ยมีอะไรขึ้นมา
มันเกิดด้านหลังเราได้ไงวะ
มันก็เกิดทั่วแหละเพราะว่าเราไปอยู่ฐานเขา
โอ้หินเต็มไปหมดหินเต็มไปหมดหินเต็มไปหมดบนพื้นอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้กูตามหลังอยู่โอ้ข้างมึงตายไหม
มีมีอีกเยอะเลย
เออหลบไปหลบไปเดี๋ยวกูยิงให้มันจะเข้าหามึงเอง
ดีที่กล่องไม้ที่กล่องไม้เดี๋ยวของไม้จะตายบ้างที่กล่องไม้จะตาย
ก่อนผมให้กูเห็นเลยวะโอ้โหแตก
อ๋อ
กูตาย
ตรงไหนวะ มันจะพาพวกกูไปไหนวะ เฮ้ย ปั๊ม
ทำไม เฮ้ย
ปั๊ม
เฮ้ย ชิมลงตรงนี้ได้ด้วยเหรอวะ
มันหลุดไอ้เหี้ยคนที่เราตามอ่ะ
เชี่ยมาก เชี่ยมาก
แล้วเราก็ยังไม่ลงไอ้ตามมันสัตว์ที่อะไรเนี่ย
โอ
มึงตามใค้รเหี้ย
โอ้โห ไกลโพด
มึงดวนน่ะ
อก อกมึงมองกูอก อกมึงมองกู
ไอ้บ้า
มองกู
สงสารตีตีเบอร์สี่อยู่คนเดียวเห็นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยดิ อย่างไกลไอ้เหี้ยใครจะไหวกับมึง
อะไรวะไอ้เหี้ย ที่ที่หลุดเลยใช่ไหมเบอร์สามอ่ะ
ตามต่ออ่ะ เออใช่ใช่เลยใช่เลย
ไอ้เหี้ยกลับมาเจอกันอีกครั้งว่ะ
เอากูตามต่ออ่ะไอ้เหี้ยเอาเลย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ย กูกูกูออกแล้ว
ไอ้เหี้ยคนนี้กูฉลาดไอ้ง้อไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ อ๋ออยู่งั้นมากูมากู อ้าวมึงยังไม่มาสวนกูเตะเลย อ๋อตีรางเคนให้กูระบามอยู่ในบ้านแล้ว
เฮ้ยเกือบไอ้เหี้ยปิดประตูพอดีมันยิงกู
มีอีกเหรอ แม่ง หมวกกันน็อก แกตีป่ะ
ไอ้เชี่ยโอ๊กไอ้เหี้ยนี่กระโดดลงมากูเหี้ยมัน
อ้าว ไม่เจอแต่คูณสองวะไอ้เหี้ย
เออ
แล้วมันยิงกันเหรอ
หน้ากู
ตามไป โอ้ช่วยเป็นที่มากเลยป่ะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยววะ
ครับคันจมูก เยี่ยมมีกำแพงอ่ะ
นี่อยู่ในวงนะนี่มันสโมกมาป่ะ
โอ้โหเชี่ยเข้าหัวโอ้โห
โอ้โห
เกิน
รึบเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออเฮียโผล่หัวไปนิดเดียวเองอ่ะ
มาซ้ำศพปามาซ้ำศพมึง
<laughs> ต้องมีดราม่าไปเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
เย้ เฮีย